สวัสดีครับผม Master Ben ครับ เราอยู่กันในเกม Clash of Clans ฮะ วันนี้ก็จะมาตีวอลครับ วันนี้ผมเปิดวอลครั้งนี้ผมเปิดแค่ 10 คนครับ 10 vs 10 ครับ คือ จัดกันแบบตัวต่อตัวเลยฮะ ผมว่าเปิดแบบเนี้ยมันโอเคมากเลยนะ ถ้าเปิดได้เยอะจะมีสิทธิ์จะมีโอกาสชนะน้อยมาก จากประสบการณ์ที่ผมเปิดบอลมานี่ 20 ประมาณ 30 35 คนนี้แพ้ตลอดนะ ก็เลยเปลี่ยนดูบ้าง ก็เลยปรึกษากันคนในแคนครับว่า เปิดบอลนี่เอาสัก10คนดู เจ๋งมาก ก็คือแบบวัดกันไปเลยอะตัวตัว บ้าน7กับบ้าน7 6 6อะไรเงี้ย ผมก็บ้าน7ผมก็ซัดกับบ้าน7เลย ผมโชคดีหน่อย ผมเจอแบบว่า บ้านเขาไม่ค่อยแข็งมาก ก็เลยทำให้ผมได้2ดาวนะฮะ ไม่งั้นถ้าเจอแข็งๆนี่ผมอาจจะแย่ นี่ฮะ บ้าน7โอ้โหดีมาก เจอง่ายๆหน่อย บ้าน6ก็โอเคฮะ ถ้าผมอยู่บ้าน6ก็น่าจะตีได้ ผมได้ดาวแล้วครั้งเนี้ย ไม่แพ้แล้ว เนี่ย ก็ ชุดเดิมพทหารโกเลมพ่อมด ระเบิด ใส่ มินเนี่ยนมาสัก4ตัวฮะ แช่ น้ำยาผิดไป นี่เลเวล1ฮะ มังกรแม่งถึกจริงๆ ไม่สนแล้วครับ ลงโกเลมก่อนเลย ระเบิดกำแพงเข้าไป ลงพ่อมดครับ พ่อมดมึงจัดการมังกร ผมโคตรเกลียดไอตัวกระดูกนี่เลยแม่งตัวถ่วงเวลาได้ดีเลยเนี่ย เกลียดมากอีกระดูกแห่งสวย กดไม่ทันเลยอะคิงอะ ตายเลยอะ อีโฟโนสายเดียว โคตรแรง นี่เลเวล1นั่นแหละ ยิงอีโฟโนซะ กดเลยฮะ ไม่รอช้า ก็เกือบแล้วว่าเกือบ เหมือนเกือบจะไม่ได้2ดาวอะ นะฮะ ตาย โชคดีนะ เหลือมินเนี่ยนไว้ตัวหนึ่ง โกเลมมันเหลือต้อง กี่ตัววะ ตัวใหญ่ 2 ตัวเดียวหรือ2ตัววะนะ ตัวเดียว เนี่ย มินเนี่ยน แช่ไม่ทันแม่งยิงมันนะ สุดท้ายพอดี จบ เนี่ยอีกเปอร์เซ็นต์เดียว นี่ เย่ minion ช่วยชีวิตไว้ golem แม่งไม่ทันจริง อ๋อ ก็โอเคก็ได้ครับ ก็เลยทำให้ผมได้2ดาว 52% วกใส่ นี่ ตาย ดีครับ ดูเลย กำลังจะตีแล้ว ลงช่องด้วยครับ นี่ครับ โอ้โหเขาเป็น co-leader แล้ว จะย้ายมาอยู่ clan ผมแล้วฮะ คนนี้ก็ขอมาจากใน YouTube นะครับเดี๋ยวผมเช็คคนให้ก่อนว่าคนไหนไม่ได้เล่นหรือเปล่า คนไหนที่ไม่ได้เล่นผมจะเอาออก ใครเดี๋ยววะ คนนี้แล้วกัน ดีปะวะ เดี๋ยวพึ่งดีกว่าครับ เอาตัวผมออกแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาใหม่ ตีรังไหนดีครับเนี่ย หลังที่6แล้วกันครับ 3รู้สึกผมจะ ไม่น่าจะไหวนะ 3ผมไม่ไหวว่ะ 6อะ 6น่าจะได้นะครับ เพราะครั้งนี้ผมใช้ลาวาลูเนียน air defense ก็แค่เลเวล6เอง ก็น่าจะโอเคฮะ นี่สุดยอดมากครับ 3ดาว เขาทำ3ดาวได้ไงนี่ สุดยอด สุดยอด <coughs> โกเลมใช้กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 3ตัวเองอะ 3ตัวได้3ดาว ผมใช้5ตัวแม่ง <laughs> ได้3ดาวดำ เฮ้ เมฟ เมฟ 3ดาว แช่ นี่เขามีหมูด้วยฮะ เข้าไปนัว ทำลายโฟโน่ได้ก็ แหละ เรียบร้อย โคตรเจ๋งอะ นี่พอหมดแล้วเก็บข้างนอก โชคดีมันไม่มีระเบิดอยู่ข้างนอกมันก็เรียบร้อยครับ ข้างบนนี่ตายอนาถ ควีนเขาเลเวล28นะ เผา ดูเหมือนจะไม่ได้3ดาวนะเนี่ยแต่มันก็ได้ เพราะว่าโหยระเบิด โหยเราโคตรเยอะเลยระเบิด มีโกเลมตัวเล็กอยู่2ตัว3ดาวเนื้อเนื้อ นี่เปิดวอลแบบ10คนสุดยอด นี่ก็คนเดียวกันฮะได้3ดาว2หลังเลยอะ ดูอันนี้สิ ตัวเดียวด้วยโกเลม โกเลมตัวเดียวอะ ลาวา3อะลาวาฮาว ศึกษาครับศึกษาเขาเล่นไง ระเบิด นี่วาง น้ำยาพิษดักด้วยครับโคตรเจ๋งอ่ะ เอ้ยควีนจะตายแล้วเหรอ บอลลูนอ๋อเขาใช้คิงกับควีนเก็บพวกป้อมก่อน สุดยอดมากเฮ้ยกดเร็ว มังกรเหรอสอยแม่งเลย ตาย นี่ อือหืออือหืออือหือ เทพจริงๆลงน้ำม่วงเลย ลาวาแตกครับ แช่เข้าไป เร็วบอลลูนเร็วเร็วเร็ว แช่อีกที เจ๋งซาด แค่นี้ก็เรียบร้อยละ ลาวาเลยต้อง2ตัว อ๋อบอลลูน เรียบร้อย3ดาว คิงเดินโง่เลยฮะทำอะไรไม่ได้ ตอดจริงๆ <laughs> อย่าแม่งโดนบอลลูนเดี๋ยวก่อน โดนละโดนละมึงโดนละ ตกใจอะไรตกใจอะไรตายก่อน โอ้โหสุดยอดมาก ผมคงทำไม่ได้เขาอะ ดูไปงั้นน่ะ ได้มา300ดาว วอลเก่งเนี่ยแคนเต็มครับ <coughs> ขออภัยครับ ก็มาถึงคิว ของผมละ เอาหมูโดดเข้าไปล่อมังกรก่อน โดดเข้าไปตรงไหน ตรงนี้ดีกว่านี่โอเคเลย ฮะ อีมังกรก่อนโดนแน่ ขอดาวเอ้ยขอ2ดาวนะนี่ ไปเลย โดดเข้าไป เยี่ยม โอ้ย คุยเนี่ยหลบดิ เราไม่เอา3ดาวอยู่แล้วเวลาน่าจะทัน โอเคเดี๋ยวเราจะใช้มังกรเลเวล5นะฆ่ามังกรตัวนี้ มามึงมา มึงบินมาเร็วๆดิ เร็วๆเร็วๆอย่าบินช้าพี่อย่าบินช้า อย่าบินช้าพี่ อ้วกใส่ ไปเลย มินเนี่ยนไป แช่ เรียบร้อยไหม คิงควีนเฮ้ยจะเดินอย่าเดินออกอย่าเดินออกพี่ไม่เอา อ้าว ลาวาเอ้ยมี ห้องในพี่ห้องใน ห้องในครับเดินวนหาพ่อมึงเหรอ ตายตายตาย อีห่า มึงนี่ศาสตร์ อินโฟโนแม่งก็ไม่เจ๊ง เว้ย เก็บข้าง ผมก็นึกว่าจะเก็บข้างๆหมดแล้วแม่งเอ้ย ไม่ได้แล้ว เข้าตรงนี้ตายอย่างเดียว ป้อมเพียบ โอ้จบ เซ็งเลยว่ะ โอ้ ไปไหนอะ โอ้อะไรของเขา มึงเฮียอะไรเนี่ย มึงก็เดินไปข้างในดิมจะออกมาทำไมอะ โอ้ดูแม่งดูแม่ง มึงเล่นเฮียอะไรครับ ไอสัตว์ตายอนาถ เก็บเปอร์เซ็นต์ช่างแม่ง คุย มึงโอ้ ฮ่าได้ดาวเดียว โอ้ยแม่ง แม่งจะตีเสมอไหมเนี่ย โอ้ โอ้ย เซ็งเซ็ง ผิดพลาดตรงไหนวะ โหถ้า คิงกับควีนมันทำลายกำแพงแล้วเดินเข้าไปตรงนี้ก็น่าจะได้อะ เศร้าเลย อีแอร์สวีเปอร์นี่แม่งร้าย โอ้ ควีนแม่งยิงนี่แล้วอะแต่แม่งเดินตาม เดินตามกันไปดีจริงๆขอบคุณมาก What the fuck อดได้เลยอะ เซ็ง มันเดินออกข้างนอกหมดเลยอะ โอ้ย ไอสังคเวทเอ้ย นี่รักกันจริงเลยนะเดิน โมโห เอาละฮะ วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Master Benz ด้วยครับมีคำถามอะไรก็ถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามครับ โมโหครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย